คนรวยที่แสนดีโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ความคิดว่าเราสามารถที่จะรับใช้คนได้ด้วยและก็รวยด้วย นักธุรกิจหรือคนรวยเป็นคนที่รับใช้ประชาชน นักธุรกิจหรือคนรวยเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ นักธุรกิจที่ร่ำรวย เขาไม่ใช่ว่าจะเป็นคนแย่ๆเหมือนใครบอกให้เราฟังเมื่อแต่ก่อน เขาไม่ได้เป็นคนที่ดึงทรัพยากรที่มีค่า หรือดึงโอกาสมาเป็นของเขาทั้งหมด เขาไม่ได้ทำให้คนรากหญ้าหรือคนจนทำงานลำบากมากขึ้น เราเองต้องมองก้าวข้ามเรื่องราวเดิมๆพวกนี้ไป เราจึงจะมีโอกาสที่จะเป็นคนรวยได้ เพราะว่าการทำธุรกรรมในโลกธุรกิจในปัจจุบันนี้ การที่เราประสบความสำเร็จนั่นคือการสร้างคุณค่าให้กับคนได้เยอะๆหรือให้มากยิ่งขึ้น มันคือการทำบุญบนโลกใบนี้ บนโลกของความเป็นจริงในปัจจุบัน เงินเป็นแค่ตัววัดคุณค่าของคนในสังคม ไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่ามันมีความดีความเร็วความชอบ ความรักมากขนาดไหน คุณค่าในสังคมที่คนอื่นเขามอบให้หรือเห็นคุณนั่นคือ คุณค่าจากตัวเลขของตัวเงินที่คุณมีอยู่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราเองสามารถที่จะเป็นคนรวยได้ และสามารถที่จะช่วยเหลือหรือสร้างธุรกิจให้คนอื่นอีกมากมายได้อย่างมากมาย เพียงแต่ว่าเราอย่าไปปิดกั้น เราอย่าเอาเรื่องราวที่ไม่ดีที่คนอื่นป้อนให้เรา แล้วเราฝังไปในจิตใจของเรา แล้วเรายึดติดว่าการที่เราเป็นคนรวยจะทำให้คนอื่นลำบาก วันนี้เราเป็นคนรวยได้ทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จทำให้เกิดความมั่งคั่งและมั่นคงได้ เราสามารถที่จะเป็นคนรวยอย่างมีความสุข เรามาเปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยกัน และเราจะรวยไปพร้อมกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ